หนาวมากครับตอนนี้อุณหภูมิ-1มีลมนิดนึงก็เตรียมมาดี gust มันเกือบ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย แล้วก็ลมประมาณ 14 นะครับ ก็-1จะรู้สึกแบบประมาณ-7 -8เลยก็ใช้ได้ครับ
ครับหลังจากเดินทางจากสนามบินมานะครับ ไปเติมพลังใจกันหน่อยที่วัดลามะ หรือว่า Yonghegong กันครับ ซึ่งที่นี่นะครับเป็นอารามของนิกายลามะที่มีความสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งนอกเขตทิเบตครับ และก็เคยเป็นวังของจักรพรรดิหยงเจิ้งมาก่อนด้วยครับ จุดเด่นที่นี่ก็คือความศักดิ์สิทธิ์และสถาปัตยกรรม ที่ผสมผสานศิลปะจีนและทิเบตได้อย่างลงตัวเลยครับ และที่สำคัญครับก็คือห้ามพลาดการชมพระพุทธรูปไม้แกะสลักขนาดใหญ่ที่สูงและสวยงามอยู่ภายในวิหารครับ แล้วก็เป็นวิหารที่ค่อนข้างใหญ่มากเลย ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยที่จะ explore แล้วก็สำรวจทั่ววัดนะครับ